สวัสดีค่ะ ความรักการงานการเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม นะคะ เราจะเริ่มที่ part ของคนมีคู่แล้วก็คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนโสดงานและเงินนะคะ มาค่ะ เราจะเริ่มที่คนมีคู่ก่อนเลยนะคะ คนที่มีแฟนนั่นเองนะ โอเค มาค่ะ ขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะคะ ขอดูไพ่ของคุณหน่อยค่ะ พลังงานโดยรวมของคุณในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง The Sun ค่ะ แปดถ้วย สวินถือเหรียญ เอ่อ หน่วยรู้สึกว่าคนราศีพิจิกเนี่ย คนที่มีคู่เนี่ยค่อนข้างแฮปปี้ดีดาเหมือนกันนะคะ คุณมีความสุขกับ กับสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ ในระดับหนึ่งเลย คุณน่ะลาขาดจากดราม่า คุณรู้สึกว่าไม่ฉันจะไม่ดราม่าอีก จะไม่เป็นคนดราม่าอีกต่อไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างแฮปปี้กับชีวิตของคุณณตอนนี้นะคะ มันจะเน้นไปในเรื่องของ part ครอบครัวคุณมากกว่านะคะ มันเหมือนกับว่าคุณหันมาโฟกัสคนรอบข้าง เช่นครอบครัวเพื่อนอะไรพวกนี้ซะมากกว่าคนคนนี้นะคะ ส่วนคนคนนี้เนี่ยเขาเครียดโดยทุนเดิมนะคะ เขามีความเครียด เขาทำงาน เขายุ่ง และเขาก็น่าวุ่นวายกับชีวิตของเขา ทีนี้เนี่ยหนุ่ยเห็นนะคะไพ่เนี่ยมันเหมือนกับว่าคนคนนี้ค่ะ อาจจะเป็นแฟนเก่าที่เคยเลิกกันไป แล้วก็กลับมาคบกันอีกนะคะ แต่ถามว่า เสมอไปไหม ก็ไม่นะจ๊ะเนาะนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณคบอยู่ทุกอาจจะไม่ได้แบบเป็นแฟนเก่าก็ได้อะนะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่แฟนเก่าก็ตัดออกไป ทีนี้เนี่ยสิ่งที่หนูเห็นในอนาคตนะ หนูมีความรู้สึกว่าคนใน คนในอดีตของคนเนี้ย ของแฟนของคุณเนี่ย อาจจะเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์เกิดดราม่าขึ้นมานะคะ แล้วก็เกิดรักสามเศร้าขึ้นได้ คนเก่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเก่าเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นคนคุยเก่าๆที่เขาเคยไปคุย มาในช่วงที่แบบทะเลาะกับเราอะไรประมาณเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ แต่ สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกคุณอยู่ดี เพราะว่ามีไพ่สิบเหรียญและมีไพ่สิบถ้วย ดูคุณกับเขาสิคะ มันดูแฮปปี้ มันดูสมบูรณ์อะนะคะ หนุ่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะสุดท้ายแล้วคุณสองคนก็หนีกันไม่รอดอยู่ดีนะ อ่า ขอดูเพิ่มหน่อยนะคะ ในด้านของความรู้สึกของเขา เขาตัดสินใจแล้วล่ะว่าเขาจะมองอนาคตไปกับคุณนะคะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาหรือว่าคนอื่นจะพยายามแทรกแซงยังไงเนี่ย ตัวเขาก็ยังคงมั่นคงว่าโอเค เรานี่แหละคือคนในอนาคต เขามองไม่ออกเลยว่าเขาจะไปลงเอยที่ใคร ถ้ามันไม่ใช่คุณนะคะ ซึ่ง กว่าจะไปถึงนะวันนั้นเนี่ย โอ้โห มันเจอ มันเจอเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะคะ เข้ามาทดสอบมาเทสคู่ของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนที่สาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ ครอบครัวเนี่ย บางทีอาจจะเหมือนกับว่า ไม่ค่อยแมทกันเท่าไหร่ครอบครัวเราครอบครัวเขานะคะ แล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ ปัญหาความต่าง ต่างในที่นี้ต่างต่างหลายอย่างเลยนะ ต่างความคิด taste ก็ต่าง รสนิยมต่าง เอ่อ ความคิดหรือการใช้ชีวิตของคุณค่อนข้าง contrast กันมากๆ มันต่างกันมากอะค่ะ พอมันต่างกันเยอะเนี่ย มันเลยต้องปรับกันเยอะหน่อยนะคะ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องราวให้ทะเลาะกันเนี่ยไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับคุณสองคนก็เลือกกันและกันอยู่ดี ต่อให้ทะเลาะกันแรงแค่ไหนก็วนๆกลับมาหากันอยู่ดี จริงๆหนูก็เห็นค่ะ ว่าคุณจะทะเลาะกันอีก มันจะมีเรื่องให้คุณทะเลาะกันบาดหมางกันขั้นแบบถึงแตกหักได้เลยนะ แตกหักหรือ หรือเลิกกันน่ะ แต่ก็เป็นช่วงช่วงหนึ่งแล้วคุณก็วนกลับมาหากันอีก ดีไม่ดีคู่นี้เหมือนคู่รักๆเลิกๆเหมือนกันนะคะเนี่ยคนพิจิก โอเคค่ะ ต่อไปเราไปดูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะ ต่อไปค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของคนราศีพิจิก เปิดไพ่แป๊บหนึ่งนะ น่าจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่ง มีคนให้คุยมากกว่าหนึ่ง แต่เหมือนกับว่าคนพิจิกเนี่ย เลือกไม่ได้ ว่าควรจะเอาใครดี และคนพิจิกชอบไปถูกใจคนที่ เขาไม่โสด เออ มันเหมือนกับคนพิจิกเนี่ยชอบไป รู้สึกดีกับคนที่ คนที่ไม่โสดหรือโสดไม่สนิทน่ะนะคะ คนที่เขาห่างกับแฟนแล้วก็มาคุยกับเราอะไรประมาณนี้นะคะ คนพิจิกจะชอบถูกใจคนพวกนั้น เพราะว่าคนพวกนั้นเนี่ยค่อนข้างแบบรู้ใจนะ มีความร้อนแรงนะคะ ทีนี้เนี่ยมันมีนะคนที่จริงจังจริงใจเข้ามา แต่เหมือนกับว่าคนพิจิกไม่ชอบ รู้สึกเบื่อน่ะ เป็นเบื่อ เป็น เป็นรู้สึกว่า โอ๊ย คุยแล้วก็ไม่ค่อยถูกใจ คุยแล้วก็งั้นๆน่ะ ไม่ค่อยคลิกนะคะ แต่เราดันไปคลิกกับคนที่ อืม คนดุดุ คน อ่า สไตล์แบบออกแบดนิดนึง ออกแนวแบบว่า เออ คุณน่าจะชอบคนคลาสซี่ คนพิ คนพิจิกเนี่ย หนุ่ยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ taste ดี บอกเลย คุณเป็นคน taste ดี คุณเป็นคนเลือกคนเก่ง คุณเป็นคนชอบ ชอบ detail เล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับคน ที่คุณจะเลือกเข้ามาใช้ชีวิตด้วย หรือว่าคบด้วยเนี่ย พอเป็นแบบเนี้ย คุณก็เลยจะมองคนที่ เอ่อ ข้างนอกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ว่าตัดสินนะ มันเหมือนกับว่าถ้าดูดีในระดับหนึ่งก็ได้ใจเราระดับหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ย มันเหมือนกับ ถ้าสมมุติว่าเทสไม่ผ่านเนี่ย คุณก็ไม่อยากคุยละ คุณรู้สึกว่า อืม เบื่อจังเลย คุยแล้วไม่ถูกใจเลยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ย มันเลยทำให้คุณน่ะ เหมือนกับปิดกั้น ปิดกั้นความรักที่มันจะเป็นความรักจริงๆอะเข้ามา แต่คุณดันไปผูกพันแล้วก็คุยกับคนที่เขาไม่ให้สถานะ เออ หนุ่ยเห็นคนแอบแซบ เออ คนพิจิกเนี่ยมีแอบแซบเด้อนะคะ มันมีการแอบแซบกันอยู่ แต่ว่าการแอบแซบนี้อ่ะ มันคือแบบ มันไม่พัฒนานึกออกปะ มันคือเหมือนกับว่า โอเค คุณอาจจะแฮปปี้กับจังหวะที่ที่เราได้อยู่ด้วยกัน ใช้เวลากับเขานะคะ แต่ทีนี้เนี่ย มันจะรู้สึกไม่ดีกับอีตอนที่เรา เรารู้สึกว่ามันไม่แซบแล้วอะ ไอ้จังหวะกินอะอร่อย แต่ทีเนี้ยมันเสาะท้องอะ ต้มยำอะ <laughs> มันแสบท้อง มันเสาะท้องนะคะ คือ คือเหมือนกับ คุณชอบที่เขาเป็นคนแบบนี้ด้วยนะ คือเอาจริงๆ ถ้าเขาเป็นคนที่ซื่อกว่านี้ซะหน่อย คุณจะไม่ชอบเลย ถ้า ถ้าเขาซื่อกว่านี้แล้วเขาไม่มือไวใจไว มือเร็วแบบนี้นะ คุณก็จะไม่ชอบ แต่คุณดันมาชอบเขาเพราะเขาเป็นอย่างเงี้ย แล้วเขามีเสน่ห์ พอเขามีเสน่ห์เสร็จปุ๊บ คุณชอบคนที่เป็น charming พวก charming ทั้งหลายเนี่ย บอกเลยนะคะ เจ้าชู้ เอาง่ายๆเลยคุณชอบคนเจ้าชู้ คุณพิจิกนะคะ คือ คือมองไปปุ๊บเนี่ย อุ๊ย คนนี้ดู classy ดูมีคนจับจ้องมากมาย คุณอยากจะเอาชนะนะคะ คุณอยากจะครอบครองหัวใจเขา เอาว่ากินเสือ แต่ระวังเสือกัดนะจ๊ะ <laughs> โอเค หน่วยสรุปให้นะคะ ว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงเนี้ยก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไป ใช้คำว่าสถานะแอบแซบละกันนะคะ คำนี้คนน่าจะพอจะเก็ตได้นะคะ แอบแซบกันบ้าง เจอบ้าง ไม่คุยบ้าง อะไรอย่างเงี้ย คุณชอบที่จะอยู่แบบนี้ แล้วคุณก็ค่อนข้างรู้สึกว่ามัน challenge กับคนคนนี้นะคะ คนไหนที่มาแบบโอ้ไม่ท้าทายเลยอะไรเงี้ย คุณก็ไม่อยากจะคุยเนาะ ก็ <laughs> ลองเลือกดูค่ะ ลองถามตัวเองว่าเราต้องการอะไร เราอยากได้อะไรนะคะ แล้วก็พยายามมุ่งไปที่เป้าหมายนั้นให้ถูกนะคะ ถ้าคุณรู้สึก happy กับ status เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าคุณแบบรู้สึก อ่ะ ไม่เป็นไร ฉันแค่อยากจะ spend time กับเขา ไม่ต้องอะไรมากก็ได้ ชีวิตไม่ต้องเครียดอะไรเงี้ย ก็โอเคค่ะ อยู่ต่อไป แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า เออ เขาเริ่มมีผลต่อใจเรานะ เรา เราไม่โอเลยอะ เราคิดถึงเขา ถ้าเขาหายนี่เราไม่โอเรา เรา เราเครียดนะ เรากังวลกระวายไม่เป็นตัวเอง อ่ะ อันนั้นต้อง take step back นะคะ โอเค อ่ะ ไป เราไปดูคนโสดกันนะคะ มาค่ะ เรามาดูคนโสดกันนะคะ คนโสดราศีพิจิกนะคะ คนโสดราศีพิจิกน่าจะโฟกัสเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องของตัวเองอะนะคะ มีการปรึกษาหารือกับเพื่อนเยอะแยะมากมาย ปรึกษาคนนู้นคนนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนอนาคตในในชีวิตอนาคตตัวเองอะนะคะ มีการถ้าเป็นคนทำงานเนี่ย ก็คือโฟกัสเรื่องงานรัวๆๆ แต่ถ้าเป็นคนที่เรียนอยู่ก็กำลังคิดจะเรียนต่อดีไหมนะ จะเรียนอันนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างโฟกัสกับเรื่องการเรียน แต่หัวใจเนี่ยไปใจจดใจจ่ออยู่กับคนเก่า อืม หนูรู้สึกว่าคุณยังคงนึกถึงคนเก่าๆอยู่นะนะคะ เอ่อ หนูไม่ได้เห็นใครเข้ามาจริงๆจังๆนะคะ ในช่วงนี้คนราศีพิจิกมีคนวนเวียนมาแล้วก็หายมาแล้วก็หาย คุณอาจจะมีคนเข้ามาคุยเยอะแยะมากมายเลย เพราะคุณก็มีเสน่ห์นะคะ พอมีคนมาคุยเยอะแยะมากมายเนี่ย เราก็จับจุดไม่ได้เลยนะว่าคนไหนจะอะไรยังไง คนนั้นดีไหม คนนี้ดีหรือเปล่านะคะ แต่มันเหมือนกับยังไม่ได้สละโสดน่ะนะคะ คุณยังไม่ได้สละโสด หนูยังคงเห็นคุณโสด แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกนะ จริงๆ หนูเห็นคุณโฟกัสในเรื่องของการเรียน การงาน พวกเนี้ยจะเป็นส่วนมากนะคะ ยิ่งมี High Priestess เนี่ย มันยิ่งบ่งบอกว่าอ่ะคุณเนี่ย เหมือนกับโฟกัสไปกับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้ตัวเอง พัฒนาตัวเองอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็สนุกสนานอยู่กับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้ ก็ยังไม่ได้เห็นว่าจะสละโสด มันมีแหละ คนเข้ามาไม่ใช่ไม่มี แต่มันเป็นพวกขาจรจะเป็นส่วนเยอะ พวกที่คุณไปเจอในงานปาร์ตี้ ไปเจอจากการสังสรรค์คนเยอะ อะไรพวกนี้ซะมากกว่านะคะ เอาล่ะ โอเคเนี่ยดูการงานการเงินกันนะคะ เรามาดูงานและเงินของคนพิจิกหน่อยการงานดีถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่คุ้มค่าเพราะว่าคุณเข้าตากรรมการ อืม แต่ให้ระวังการออกความคิดเห็นอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะทำให้คนรอบๆข้างไม่เห็นด้วย แล้วก็ไม่ถูกใจกับความคิดเห็นของคุณ แต่จริงๆมันก็ดีค่ะ หนูเห็นคุณทุ่มเทให้กับเรื่องงานมากๆ หนูเห็นไพ่ควีนถือไม้เท้า The Sun แปลว่างานเนี่ยมีเกณฑ์ก้าวหน้า ถ้าคนสอบราชการเนี่ยก็มีเกณฑ์จะได้นะ หรือถ้าคุณทำงานอยู่ในหน่วยงานใดอยู่แล้วเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะว่ามันมีไพ่หนึ่งเหรียญด้วยค่ะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของเงินเรื่องของงาน เรื่องของเงินเนี่ยคุณมีรายได้เข้ามานะ มันเป็นรายได้ใหม่ เช่น รายได้เสริมเสริมจากที่คุณทำงานอยู่แล้วนะนะคะ จะมีเสริมเข้ามา แต่ช่วงนี้เนี่ยต้องให้ระวังเรื่องของการที่เราจะเสียเงินเพราะ accident ต่างๆ accident ในที่นี้เนี่ยมันก็เช่น น้ำไหล ไฟรั่ว ไม่รู้ว่าแบบทำไมถึงต้องจ่ายอันนี้แพงขึ้นอะไรทำนองนี้นะคะ หรือไม่รถที่ไม่เคยพังอยู่ดีๆก็ต้องได้ซ่อมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้มีไม่ได้มีอุปสรรคอะไรในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่าการงานเนี่ยมัน support คุณดีมากๆ และคุณเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีแผนนะคะที่จะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรใหญ่ๆน่ะ ถ้าคุณมีแผนอยู่คุณมีเกณฑ์นะ เพราะว่ามันเหมือนกับคุณน่าจะพร้อมละ เหมือนเหมือนกับคุณ plan มาสักพักแล้วอะค่ะ แล้วคุณก็คิดแค่ว่า เออ ถ้าเงินพอเมื่อไหร่ ถ้ามันรู้สึกว่า เออ มัน มันมั่นคงกว่านี้นะ เราจะซื้ออะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่ถ้าคุณจะซื้อนะ หรือคุณต้องการที่จะ ลงทุนอะไรในตอนนี้ เพราะว่ามันก็งอกมันก็เงยอะนะคะ ดูไพ่เก้าเหรียญ อืม มันงอกมันเงย ถึงแม้ว่ามันจะลำบากซะหน่อยล่ะนะคะ มันจะลำบากซะหน่อย ถ้าทำธุรกิจก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ถ้าคุณซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีเรื่องของการกู้ยืมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง ได้กู้ไม่เต็มบ้าง มีอุปสรรค แต่ว่าไม่ว่าจะลงทุนกับอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่ารุ่งนะจ๊ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ของราศีพิจิกในเดือนนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีจ้า